เตรียมนางเงือกให้พร้อม
มาเล่นกัน
ดำได้
น้ำเย็นสบายจัง
มีใครเห็นสัตว์เลี้ยงของฉันบ้าง
ฉันเห็นล็อบสเตอร์
<laughs> น่ารักจังเหล่าเพื่อนเงือก ไปทักทายกัน ขอเล่นด้วยคนได้ไหม บาร์บี้ของเธอไม่ใช่เงือก
เล่นกับเราไม่ได้หรอก
ฮะ ไม่นะบาร์บี้ของฉัน ดูพวกนั้นทำกับเธอสิ ฉันจะทำให้เธอเป็นนางเงือกที่ดีที่สุด โอ้ เวะเหม็นจริงเธอต้องอาบน้ำนะ <laughs> แต่จะหาน้ำได้ที่ไหนล่ะ อ่าฮะ นี่ไงล่ะ โอเคนี่มันหนักกว่าที่คิดอีกฉันไม่ต้องการดอกไม้โง่ๆพวกนี้ แล้วก็ต้องมีสบู่ เยอะๆเลย
เฮ้สบู่อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล สาวี
ลาเวนเดอร์ perfect ฉันต้องการน้ำที่มีฟองสบู่ แจ๋วดูสวยจังเลยเปลี่ยนกับงานศิลปะสบู่แสนสะอาดและไม่มีอะไรสวยงามเท่ากับสิ่งสกปรกที่เรากำลังจะจัดการ พร้อมอาบน้ำหรือยังเธอต้องชอบมันแน่ๆพร้อมนะ เตรียมตัว เราจะเอาหัวเธอจุ่มลงไปก่อน <laughs> มาทำให้มันได้ผลมากขึ้นกัน สนุกจังเลย ดูเหมือนว่าต้องมีฟองสบู่มากกว่านี้นะ ไม่ใช่ปัญหา
ดูพวกมันสิ
ฉันอยากให้ห้องนี้เต็มไปด้วยฟองสบู่ รอหน่อยนะบาร์บี้พอแล้วล่ะ ให้ตาย เข้าไปซะเยอะเลยไหนได้ผลหรือเปล่าในที่สุดเอาฉันออกไปได้แล้วว้าว สะอาดเอี่ยมอ่องเลยตอนนี้ความสนุกของจริงมาแล้ว ไหนดูซิ กลิ่นหอมมากแต่เธอยังธรรมดาเกินไป ฉันจะทำให้เธอเลิศได้ยังไงบ้างนะโอ้เข้าใจแล้ว มามาคุณหมีฉันต้องการเธอจริงๆหรืออย่างน้อยเสื้อของเธองั้นฉันขอรับไปนะภารกิจเปลี่ยนบาร์บี้ให้กลายเป็นนางเงือกดำเนินการได้ และเริ่มต้นด้วยผมสีแดง แต่คงต้องวางแผนอย่างรอบคอบมีให้ทำเพียบเลยเอาละได้แล้วแผนสมบูรณ์แบบ ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดีเอาล่ะ เริ่มที่ทรงผมก่อน โอเคต้องหวีเบาๆนะ ผมพันกันเพียบเลย เป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยออกซะออกซะแงะไม่ออกเลยแฮะ วู้ อย่างน้อยมันก็คลาย ซึ่งผมหลุดออกมามากเลย เป็นยังไงบ้างโอ้ ฉันขอโทษถ้ามันจำเป็นต้องทำยังไงก็ต้องทำแล้วนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่ต้องห่วงนะ ไม่นะ อย่าเครียดไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันขอยืมเจ้านี้นะ เป็นสีที่ต้องการเลย แต่มันใช้ได้จริงหรอ เดี๋ยว ถ้าเป็นตรงบริเวณนี้ล่ะ Yes เราได้ผมแล้วทุกคน นี่แหละที่เราต้องการ ตอนนี้ก็ติดมันเข้ากับหัวโล้น พร้อมนะ ชาดา เหมือนกับการเย็บกระดุมเลย เธอจะไม่รู้สึกอะไร เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น เรียบร้อย ว้าว อย่างกับโฆษณาแชมพูเลยล่ะ ถือว่าสำเร็จแล้วกัน และหลังจากผมแดงก็มาที่แต่งหน้า ต้องทำไงล่ะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆเลย แต่ฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจ ฉันรู้ว่าจะทำยังไง เพิ่มความแวววาว ฉันจะใช้ของจิ๋วที่สวยงามนี้ นางเงือกมักมีความแวววาวอยู่เสมอ งดงามมาก เธอเคยเห็นไรผมที่เป็นประกายแบบนี้ไหม ฉันไม่เคยนะ เลิศเวอร์ ขั้นตอนนี้จบลงด้วยดี การแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย เข้าสู่ขั้นตอนที่3ปลานางเงือกเหรอ นั่งดูวิวไปก่อนนะ
เฮ้ยซาวี
เจเรมี่ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เธอใช้เปลือกหอยเป็นปลาได้นะ
ไอเดียแจ๋ว ฉันต้องเก็บพวกมันก่อน สมบูรณ์แบบ ขนาดก็เหมาะสมด้วย เสร็จเรียบร้อย หลังจากขั้นตอน3ก็มา4หางสีเขียว ฉันจะหามันได้ที่ไหน ขอส่องดูหน่อยสิ สีเขียว จะมีอะไร perfect กว่านี้อีก หนูต้องการมัน ขอบคุณค่ะ
ได้เวลาขูดชีสแล้ว ที่ขูดหายไปไหน สาวี
ขอโทษค่ะ แต่หนูต้องการมันมากกว่าที่แม่ต้องการ มันสวยกว่าชีสแบบเดิมซะอีก ว้าว ดูความแวววาวนั่นสิ นี่แหละหางสีเขียวของเธอ แต่ดูเหมือนจะขาดบางอย่างไป ติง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 ใช่ นี่แหละ เพิ่มความสมบูรณ์ของหาง ฉันชอบมัน สวยงามมาก ฮึแต่มีบางอย่างขาดหายไป บางอย่างที่มันหรูหรา ฉันชอบไข่มุกพวกนี้ มาจากทะเลเลยสินะ ว้าว น่ารักจัง ตอนนี้ก็ใกล้สมบูรณ์หมดแล้ว เธอช่างสวยงามจริงๆเลย เป็นการแปลงโฉมที่เลิศ
ไม่แปลกเลยที่ฉันจะเหนื่อย
ขอพักหน่อย อยู่ในตู้ปลาไปก่อนนะ ฝันดีนะ ฉันอยากเป็นบาร์บี้เหมือนเธอจัง
ฉันช่วยเรื่องนั้นได้นะ โอมาเลยกึกกึยซิมซาลาบิมโฮกัสโมกัส
สวัสดีชาวโลก หลับสบายมากเลย สวัสดีซาวี่ ฮะ เธอมีชีวิตเหรอ ใช่แล้ว ทีนี้ฉันจะช่วยให้เธอกลายเป็นนางเงือก เริ่มจากหน้าเธอก่อน ได้เลย ขอเวลาสักครู่ จะไหวไหมนั่น เธอชอบไหม ตัวตลกนี้มาจากไหนเนี่ยเยอะไปหรอ กากเพชรหรอ เชื่อใจฉันเถอะนะ โอเค ว้าว ฉันไม่เคยรู้สึกสวยขนาดนี้มาก่อนเลย ด้วยความยินดี โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้ว ฉันต้องจัดการเรื่องผมด้วย พันกันเยอะอยู่แฮะ ดีนะเนี่ยที่ฉันว่างอยู่ โอเค เสร็จแล้วเหรอ ฉันอาจจะหวีแรงเกินไป หรือต้องพูดว่า ดูไม่จืดเลยล่ะ จริงจังสักทีเถอะนะโอ้คิดอะไรออกแล้ว แม่หลับดีเลย ลงมือแล้วนะ ได้แล้วบายนะคะแม่ ใครน่ะ นี่แหละสิ่งที่ฉันเรียกว่าผมนางเงือก เป็นไง ฉันดูเหมือนเธอเลย เกือบแล้ว ยังไม่เหมือนหรอ ฉันลืมเรื่องขามนุษย์ไปเลย แต่ฉันจะมีหางได้ไง จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย ลองคิดดู ใช้เลย มันง่ายมาก ฉันมาแล้วเจเรมี่ มาลุยกัน ได้แล้ว
ฉันเองก็อยากเป็นนางเงือกด้วย
ฉันพร้อมแล้ว โอ้โห
ดูเหมือนจะไม่ได้ผลกับฉันแฮะ
โอ้ ขาของฉันพวกมันเปลี่ยนไปแล้ว ว้าว ตอนนี้ฉันเป็นนางเงือกแล้ว ฉันต้องทำความคุ้นเคยกับมัน มาเร็วไปว่ายน้ำกัน ว่ายน้ำสนุกไหม ยอดเยี่ยมเลย อยากว่ายด้วยกันไหม ฉันกำลังมองหานางเงือกมาว่ายน้ำด้วย นี่ฉันอยู่ในโซนสาดน้ำหรือไงกัน ไม่นะ บาร์บี้หายไปแล้ว ช่วยฉันด้วย ไม่ต้องกังวล ฉันจะช่วยเธอเอง นั่งแถวนี้ก่อนนะ ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย ใช่แล้ว หนูต้องใช้กระทะ ขอบคุณค่ะเฮ้เดี๋ยวฮะซุปของฉันล่ะ มายา ฉันต้องกำจัดมันทิ้งซะ ขอโทษเรื่องซุปนะคะแม่ ได้แล้ว อ่างอาบน้ำสุด perfect เติมน้ำลงไป สบู่สักหน่อย เฮ้ มายา เอาอีกแล้วเหรอลูก ฉันต้องใช้มันเยอะเลยล่ะ เพราะเธอดูไม่ได้เลยนะสิ เฮ้แบบนี้ฉันก็โป๊หมดนะสิ โอ้ใจเย็นนะขอโทษที <laughs> แต่เธอจะใส่เสื้อผ้าอาบน้ำไม่ได้ ได้อาบน้ำไม่ดีหรือไง โดยเฉพาะมีฟองด้วย แจ๋ว เฮ้ ดูนั่นสิ เจ๋ง โอเค มาทำความสะอาดกัน ระวังเข้าตานะ โอเค หวังว่าฟองน้ำนี้จะแข็งแรงพอนะ ต้องแบบนี้แหละ ตอนนี้เธอสะอาดเอี่ยมเลย <laughs> สมบูรณ์แบบ แต่ฉันยังต้องเปลี่ยนเธอให้เป็นแวมไพร์ เดี๋ยว รู้แล้วล่ะ เราก็แค่เลียนแบบมันไง เอาไปติดบนกระดานได้เลย ฉันจะแบ่งทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ผมสีเข้มเป็นอะไรที่สำคัญอย่างยิ่ง เอ้า ส่วนนี้ด้วย ไหน ดูดีนะเนี่ย อย่างแรกผิวซีด มาลุยกัน ในนี้มีเครื่องสำอางบ้างไหมนะ นี่ต้องใช้ได้ดีแน่ๆ จะมีอะไรดีไปกว่าสีขาวอีก ห้ามลืมตรงมือนะ แต่ใบหน้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สุดยอด เริ่มเหมือนมากขึ้นแล้วสาวน้อย ผิวซีดเหรอ ได้แล้ว แต่เดี๋ยว อุ๊ย ดันลงสีปิดปากเธอซะได้ ไม่นะ ไม่ต้องห่วง มันแก้ไขได้ เอียงหัวกลับไปตามเดิม ปากกาสีดำช่วยได้นะ แวมไพร์ก็ต้องมาคู่กับตาแดงนะ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้ก่ามาแล้ว แค่ต้องปรับเปลี่ยนอีกเล็กน้อย หวังว่าเธอจะชอบลุคน่ากลัวลุคใหม่นะ ฉันชอบ เธอต้องมีเขี้ยวด้วย หมากฝรั่งฉัน เอาไปเลย <laughs> ฉันพร้อมกินเลือดแล้ว ว้าว เธอเท่มากเลย เรื่องมีเขี้ยวสำเร็จแล้ว <laughs> เยี่ยม อะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน อี หมึกนักขยะแขยงใช่ไหม แต่คิดอะไรออกแล้ว มาจัดการเรื่องผมเข้มกันก่อน พร้อมย้อมผมหรือยัง บอกลาผมสีแดงของเธอได้เลย ฉันทำได้ดีเลย มาเพิ่มหมึกกันหน่อย อย่างกับอยู่ในซาลอนเลย ฉันทำได้ดีกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ดูเหมือนยังมีเหลืออยู่นะ ฉันจะใช้เจ้านี้ช่วยแล้วกัน โอ้ เอ๊ะ เฮ้ยังออกไม่หมดอีกเหรอ อุ๊ย อย่าดึงสิ แต่ฉันชอบผมทรงใหม่ของฉันนะ และเธอต้องมีชุดด้วย มายา เลิกเล่นกับตุ๊กตาแล้วเอาขยะไปทิ้งซะ เอ๊ะเยี่ยมเลย แต่ฉันไม่ต้องการขยะหรอกนะ เอาแค่ถุงก็พอ ฉันต้องเอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แค่พับมันอย่างรวดเร็ว พร้อมพบกับเวทมนต์หรือยัง เจ๋งมากเลยใช่ไหม เราเสร็จหรือยังมายา ฉันหนาว ใจเย็น เดี๋ยวก็ได้เป็นแวมไพร์แล้ว มันจะคุ้มค่าต่อการรอแน่ๆโรย glitter ลงไปเลย หรือต้องพูดว่าโรยเยอะๆ และเมื่อเอามาคลุมตัวแบบนี้ ก็จะได้กระโปรงสุดเลิศ เธอเชื่อไหมล่ะว่ามันคือถุงขยะ ฉันชอบมันมายา แต่เสื้อของฉันล่ะ เอ้า ฉันยังไม่เสร็จ ไม่ต้องกังวลไป ฉันจะใช้ต่างหูตัวเอง และขั้นตอนสุดท้ายนี้ ทักทายราชินีแวมไพร์คนใหม่กัน แต่มายา ฉันต้องมีเสื้อคลุมไว้บิน เสื้อคลุมเหรอ ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการเอง ฮะเธอจะไปไหนน่ะ ฉันต้องใช้นี่ เห็นไหม ใช้ได้เลย
มาเร็วพวกเราฉันเจอบ้านใหม่แล้ว
<laughs> รับเสื้อคลุมจากฉันไปเลย ว้าว ฉันชอบมัน รู้สึกเหมือนเป็นแวมไพร์จริงๆแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยว ตอนนี้มืดแล้ว ฉันต้องทำที่นอนให้กับเธอ นอนตรงนั้นสบายตัวไหม ไม่ ฉันไม่ชอบเตียงนี้เลย ฉันจัดการเอง ฉันมีเรื่องต้องทำ นี่ไง มันอาจจะยังดูไม่รู้เรื่อง แต่หลังจากฉันค่อยๆพับมัน มันก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อทาสีดำลงไป หวังว่าสีดำจะมีพอใช้นะ ตรงขอบนี้ยากหน่อย แจ๋ว <laughs> เสร็จแล้ว จะมีอะไรอบอุ่นไปกว่าที่นอนสีแดงสุดหรูกันล่ะ รู้สึกดีมากเลย ขอบคุณนะมายา ฉันนึกถึงตอนที่ได้เจอเธอครั้งแรก ช่างเป็นการแปลงโฉมที่งดงามจริง เธอมาไกลเลยนะเนี่ย <laughs> ฝันดีนะ เจอกันตอนเช้าจ้า แต่ถ้าฝันร้ายก็คงดี หลับให้สบาย เป็นวันที่ดีจัง ทีนี้ทุกคนก็จะชอบฉันแล้ว <laughs> ฝันดีงั้นเหรอ ฉันไม่คิดงั้น แวมไพร์ต้องกินอาหาร และฉันก็กระหายเลือด <gasps> นั่นอะไรน่ะ ตุ๊กตาฉันเธอหายไปไหนแล้ว เบลล่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า มายาเหรอ เธอมีคอที่ดูชุ่มฉ่ำจริงๆ อยู่เฉยๆนะจ๊ะ ฮะ อะไรน่ะ ฉัน โว้ฝันฉัน ไม่นะ คอฉัน เธอทำอะไรน่ะ เธอเป็นแวมไพร์เหมือนฉันแล้วฮะด้วยความยินดี เยี่ยม <laughs> ฉันคือแวมไพร์จริงๆ วู้ฮู้ บินได้นี่มันดีจริงๆ มายาไม่เอาน่ะ เลิกเล่นได้แล้ว แค่เป็นแวมไพร์กับฉันก็พอ เอ้าโทษที แต่ฉันต้องทำยังไงถึงจะเหมือนแวมไพร์ล่ะ ก็นะ เธอมีเขี้ยวแล้ว จากนั้นตามด้วยผิวซีด ถ้าเธอว่างั้นแล้วก็ พระเจ้า เงาของฉันอยู่ไหน เอ้าฉันว่าฉันคงไม่ต้องใช้กระจกแล้ว <laughs> เธอรู้ใช่ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> เอามายาไม่นะ ไม่สวยหรอ อ๋อ แค่ใช้ผงแวมไพร์นี้ งั้นฉันขอใช้นะ ว้าว ชิว แต่มันใช้ง่ายจริงๆ <laughs> ว้าวเธอดูดีนะเนี่ยมายาขอบใจ มายาเกิดอะไร ไงคะแม่ <laughs> ดีใจที่ได้เจอค่ะ <laughs> โอ้นั่นมันไม่ดีเลยนะ แล้วดูสิ่งที่ฉันทำกับผมตัวเองสิ ตอนนี้มันเลอะน้ำหมดแล้ว แต่ดูสิ มันเปลี่ยนเป็นสีชมพู เป็นไอเดียที่แจ่มเลย ฉันต้องการมันมากที่สุดเท่าที่หาได้ ได้เวลาย้อมผม โว้วมันลึกจังเลยแฮะ มายาเธอบ้าหรือไง ใช่ เธอคิดว่าไงล่ะ นี่เป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยทำมาเลย ว้าวเธอดู fierce นะเนี่ย แต่เธอต้องมีชุดน่ารักน่ารักที่เข้ากันด้วย ชุดเหรอ ฉันเห็นด้วย เสื้อสีดำล้วนเชยสะบัด แต่ฉันแก้ไขมันได้ เวทมนต์กำลังเกิด กุญแจสำคัญคือตอนเทมัน รูปร่างจะต้อง perfect เห็นไหมล่ะ เท่ที่สุด ตอนนี้ฉันดูน่ากลัวปนสวยแล้วล่ะ ว้าว และขั้นตอนสุดท้ายนี้ มันอาจต้องใช้เวลาสักครู่ พร้อมนะ เจอชุดนี้เข้าไปหน่อยเป็นไง อู้ ตะข่ายทำให้ดูร้อนแรงมากขึ้น ฉันขอยืมหน่อยนะ พอดีกับคอเลยล่ะ เอ้าฉันรู้สึกถึงความ dark แล้ว นั่นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอ สวยจังเลย เอ๊ะไม่นะในนี้ร้อนจังเลย นั่นมันอะไรน่ะ ก็ดวงอาทิตย์ไง เข้าใจแล้ว ฉันชอบแวมไพร์
ฉันด้วยฉันกัดเธอนะ
ฮะใครน่ะ ระวังไว้ทุกคนแวมไพร์ตนใหม่มาเยือนแล้ว และเธอคอแห้งมากๆไงพวกเธอคิดว่าไงกัน
เออ
ที่จริงเธอต้องมีตุ๊กตาเพื่อเล่นกับเรา อยู่ในนี้ไงพนันได้เลยว่าพวกเธอไม่เคยเห็นตุ๊กตาแวมไพร์แบบนี้
ว้าว
ยังไงเราก็ไม่อยากเล่นกับเธออยู่ดี ฮะหมายถึงไงเนี่ยพวกเธอต้องชดใช้
ช่วยด้วย
ให้ตายไม่อยากจะเชื่อเลย มายาช่างเถอะเธอไม่ต้องใช้มัน
โอ้ว้าวเป็นตุ๊กตาที่เจ๋งมาก
ไม่ เดี๋ยวตุ๊กตา
ฉันมีเจ้าหญิงนางฟ้า ฉันมีนางเงือกและฉันต้องการแวมไพร์มาเก็บในคอลเลกชันฉัน ฉันขอซื้อนะ
โอ้ไม่รู้สิ ไม่มีทางเธอไม่ขายฉันหรอก
กลับบ้านกับฉันนะ
แจ๋วฉันรวยแล้ว และเลิศกว่าเดิมด้วย แวมไพร์ตกยุคแล้วจ้า หลีกทางให้พวกเราซะ โอ้ขอทำตัวเนียนหน่อย โอ้ ว้าวฮะขยะร้องได้งั้นหรอเฮ้หัวห้อยเหมือนอยู่ในถ้ำเลย โอ้ เธอโอเคไหมให้ฉันช่วยนะขอบคุณมากๆเลยนะ หลอกแวมไพร์เหรอเฮ้ฉันอุ๊ยเธอไม่ใช่แวมไพร์สักหน่อย แต่ท่านเขาไว้วางใจเรานะใช่ฉันรู้ อีกแล้วเหรอ
ออกไปเลยนะ ปลอมไปหมดทุกอย่าง ขั้นแรก costume ฮาโลวีน ขั้น2เคี้ยวหมากฝรั่ง ขั้น3ใส่เจลผมเยอะๆใช้ไม่ได้สักอย่างเลย ไปแผน B กัน เริ่มที่แปลงโฉมหน้าและผมก่อน จากนั้นก็ลอกเลียนแบบพวกเธอ และตุ้มได้เป็นแวมไพร์มาเริ่มกัน ให้ตายมีสิวเต็มไปหมดเลยฉัน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเลือกแก อ่าฮะ มาดูเวทมนต์กันเถอะ ความงามบางครั้งก็ต้องเจ็บตัว ที่ต้องทำก็คือการกดลงไป เม็ดนี้น่าขยะแขยงมาก แต่เม็ดนี้คือที่สุด โชคดีนะฉัน โอ้ย เอา อี แต่เดี๋ยวก่อนนะ เธอคิดเหมือนที่ฉัน ใช่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่น่าแขยงที่สุดในชีวิตของฉันเลยทุกคน ใช้เจลผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ่าฮะ ทีนี้ส่วนผสมลับ เปล่งประกายเหมือนเพชร มันดูไม่น่าดึงดูด แต่รอก่อนเถอะ โอเค น่าจะได้แล้ว มันต้องได้ผลแน่ๆ ถูได้เลยเบบี้ บูม และเจ๋งที่สุด ติดไปเยอะๆเลย สีแดงนี้ทำให้ฉันหิวจัง <laughs> เย้ โอ้ ก็ยังมีสิวอยู่ ฉันต้องแก้ไขมัน โอ้แป้งเด็กนี่นา นี่น่าจะช่วยได้นะ อ่าฮะ เทลงที่หน้าเลย ฉันคือซอเบคนใหม่ โปรยลงมา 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 รู้สึกอะไรไหมเจ้าสิว นี่คือ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ว้าว ดูหน้าฉันสิ ได้เวลาแปลงโฉมให้เป็นคนสวยกันแล้ว ไป ทีนี้ไหนดูหน่อยสิ ใส่เล่นๆ กันแดด ใส่เล่นคอม เรียนคณิต เยี่ยม เรามีผู้ชนะแล้ว ไม่มีหรอ มังกรดำตาสีแดง และเคี้ยวใหม่เอี่ยมอ่อง เยี่ยม <laughs> มาลุยกัน บูม เปิดไฟให้สว่าง ติ๊กตอก ฉันมาแล้ว ฉันจ้องด้วยตาดวงเล็กๆ เหยื่อรายต่อไปของฉัน ตอนนี้ฉันเห็นโลกแตกต่างไปแล้ว โพสได้ ออกมาดูดีนะเนี่ย <gasps> เสื้อผ้า ถ้างั้นหมุนเลย เอ้ามีบางอย่างที่ฉันอยากจะเอามาใช้ คอยดูนะ อีกไม่นานมอร์ติเชียต้องเรียนรู้แฟชั่นจากฉันแน่ๆ ตูม ไม่อ่ะ นี่ล่ะ หรือ คู่นี้ มีระดับสุดๆ เสริมด้วยเข็มขัดสีดำแบบโกธิก และนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นนะ ฉันพร้อมแล้ว นี่ทำให้คุณเลือดสูบฉีดกันบ้างหรือเปล่า ขอให้ใช้นะ <laughs> เอ้าแต่ เหมือนยังไม่ครบนะ อ่าฮะ ต้องทำสัญลักษณ์โดนกัดไว้ด้วย อ่ะ นี่ดูเหมือนจริงไหมเนี่ย
จากนั้นฉันก็บอกว่านายเป็น AB ลบนะ
โอ้
นั่นมัน
เธอคิดเหมือน ใช
ใช่
่
ฮะ อะไร ว้าว ฮะ คลับแวมไพร์หรอ ฉันฝันไปหรอ ในที่สุด
ยินดีต้อนรับสู่คลับ ดื่มนี่สิ
เย่ ฮะ โอ้ดื่มซะ แต่ฉันไม่ได้หิวน้ำน่ะ พระเจ้า ดื่มก็ได้ ฉันได้เตรียมถุงอ้วกเอาไว้หรือเปล่านะ โอ้ โอ้ อร่อยแฮะ
โอ้ว้า
เอา
ว
โอ้ จริงนะเนี่ย
<laughs> เออ โอ้
โอ้ โอ
ยอดเล้ ย ยินดีด้วย เยี่ยมเลย เธอเป็นสมาชิกของคลับแล้ว
ช้าก่อน
ฮะ
ฉันไม่คิดแบบนั้น มันก็แค่ซอสเผ็ดเท่านั้น
อย่าเครียดไปเลย
จะได้นี่ไป เธอต้องผ่าน challenge ต่างๆก่อน เธอผ่านซอสเผ็ดแล้ว แต่ยังเหลือการสะกดจิตอยู่ X-ray vision มือเย็น แล้วก็ผิวแวววาว
สารนี้จะทำปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์เจ๋งๆกับเสื้อการ์ตูนเน็ตเวิร์กไหมนะ
โอ้
นี่คือเหยื่อ
เดี๋ยวนี้ซะ
ไม่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นไปได้
เฮ้ยนาย
เออ ที่จะทำเออ
เอาล่ะทำตัวให้เหมือนแมว และทำให้ดีด้วย
ใช่ฉันคือแมว เงาเงา
เห็นไหม
เงา เงา
อุ๊ย
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทีนี้ตาเธอแล้ว
โอ้ เฮ้
ฮะ
ฉันขอ การบ้านของนายได้ไหม
เออเออทำเองสิ
โอ้
เอาสิ
เอาเลยกำลังทำได้ดีเลย
โอ้ แม่คะ อย่าดูนะคะ
อืมโอ้โห เอาไปเลย
เยี่ยม ฉันทำได้
ทำได้ดีเลย
คุยกับฉันเถอะนะ เออ ฝันไปเถอะฉัน